กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับนะวันนี้เป็นบล็อกพิเศษสั้นๆครับนะจะมาสาธิตนะครับนะจะมาสาธิตและจะมาสอบถามเพื่อนๆค่ะว่าวิธีที่ผมใช้เนี่ยตามภูมิปัญญาที่ผมมีนะครับนะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับนะว่าเพื่อนๆจะได้ทราบว่าแหล่งข้อมูลที่ผมรวบรวมและเอาไปทำเป็นคลิปนะครับแนะนำนักเตะในแต่ละชาติน่ะมันได้ข้อมูลมาแบบไหนหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเว็บไซต์หรืออะไรที่มันใช้ได้ง่ายกว่านี้นะครับนะก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับนะผมจะได้เอาประยุกต์ไปใช้กับทีมชาติอื่นๆนะครับนะซึ่งวันนี้จะลองมาสาธิตทีมชาติอิตาลีก่อนนะครับโดย ก็จะตั้งใจว่าจะทำคลิปลงนะครับนะวันละ1ทีมชาติให้ได้นะครับเป็นการรวบรวมข้อมูลนะครับโดยผมจะใช้วิธีรวบรวมข้อมูลก็คือจะใช้หลักๆคือเว็บไซต์ของทาง Euro 2020 นะ Official แล้วก็ Google นะครับนะแล้วผมใช้อย่างไรนะครับวิธีของผมตามภูมิปัญญาที่ผมมีนะครับนะก็คือผมก็ต้องไปดูนะครับว่าใน10 เกมย้อนหลังนะครับเพราะว่าในเว็บของ ยูโรเนี่ยมันจะมีเกมอยู่10 เกมย้อนหลังที่เป็นข้อมูลเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 เกมนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเนี่ยครับเข้าไปนะครับทั้ง10 เกม 10 ข้อมูลที่ทีมชาติอิตาลีนะครับนะลงแข่งซึ่งผมก็จะไปรวบรวมสถิติวิธีการรวบรวมสถิติของผมก็คือนะครับนะผมก็จะดูว่านะครับนะในเกมนั้นๆครับนักเตะคนไหนได้ลงสนามบ่อยนักเตะคนไหนทำประตูได้บ่อยแล้วก็ใครแอสซิสต์ได้บ่อยนะครับก็จะรวบรวมเป็นอันดับมาแล้วก็จะสรุปให้เหลือแบบสักตัวรับสัก3ตัวหรือ4ตัวหรือตัวรุกที่น่าสนใจสัก 3-4 ตัวนะครับนะประมาณนี้นะครับโดยวิธีของผมก็คือง่ายๆเลยครับนะอันดับแรกนะครับนะผมก็ ง่ายๆเลยตามภูมิปัญญาที่ผมมีเลยครับนะเปิดโปรแกรมนี่ฮะ เปิดโปรแกรมไม่ใช่ตัวนี้ครับโทษทีเปิดโปรแกรมนะครับ แคปรูปนะครับนะแคปรูปเลยง่ายๆเลยฮะนะอันแรกครับ นะอิตาลีพบกับฟินแลนด์นะครับนะ ซึ่งในเนี่ยมันมีบอกอยู่แล้วว่าใครเป็นคนทำประตูนะครับน่าจะมีคนอิตาลีชนะไป 2-0 คนที่ทำประตูก็มีมอร์ซี่คีนนะครับกับนี่แต่เราไม่รู้ว่าในเกมนั้นน่ะใครได้แอสซิสต์บ้างมีคนแอสซิสต์ไหมผมก็จะใช้เว็บของ Google เนี่ยครับนะโพสทีมชาติอิตาลีแล้วก็ไปหาคู่อิตาลีกับฟินแลนด์นะครับนะวันนั้นอิตาลีชนะฟินแลนด์ 2-0 ผมก็ต้องย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปอยู่ไหนเอ่ยนี่ครับคู่นี้ผมก็จะเข้าไป เพื่อจะไปดูว่านะครับ2ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ย มีใครนะครับเป็นคนแอสซิสต์หรือไม่นะครับนะอย่างเช่นนี่ครับลูกที่มอยเซ่คีนยิงได้นะครับคนแอสซิสต์คือตัวนี้นะครับซึ่งผม อ่านไม่ออกนะครับนะเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่ผมก็จะมาทำสัญลักษณ์ติ๊กไว้นี่ครับเบอร์17ทำได้1แอสซิสต์อ๋อผมใส่ปากกาแดงหน่อย โอเคติ๊กไป 1ขีดนะครับใช่ไหม I โอเคถูกต้อง1ขีด1 assist แล้วไปดูว่า ลูกแรกลูกแรกไม่มีคน assist นี่เท่ากับว่าผมได้สถิติแล้วครับว่าเกมที่อิตาลีเจอฟินแลนด์เนี่ยนักเตะที่ทำประตูนะครับก็จะมี2ตัวแล้วนี่ assist ผมก็จะ save ไว้นะครับนะจะ save ไว้แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ เหมือนอย่างเงี้ยใส่ชื่ออิตาลีโอเครู้กันครับอิตาลี อ้าวอิตาลี เอาแบบง่ายๆครับอิตาลี1ก็คือแมตช์ที่1เพราะมันจะมี10เกมย้อนหลังผมก็ save ไว้ จากนั้นนะครับผมก็ไปทำแบบเนี้ยซ้ำอีกก็คือไปคู่ระหว่างอิตาลีกับชาตินี้ครับซึ่งแมตช์นั้นมีการยิงกันถึง6ลูกนี่ฮะ6ลูกผมก็จะมาเหมือนเดิมครับแคปหน้าจอ นะครับนะแคปหน้าจออีกสร้างโอเคแป๊บนึงครับย้อนหลังยกเลิกก่อน ปึ๊บย้อนขึ้นไปหน่อยครับเพื่อจะเอาธง อิตาลีนะครับแคปหน้าจอ สร้าง ปึ๊บนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนมีเว็บไซต์ที่มันมีบอกว่าใครเป็นคนเอสส่ง assist ยังไงก็บอกผมได้นะครับผมก็ต้องย้อนเข้าไปใน Google back กลับไปดูอิตาลีกับไปชาตินี้ครับนะนี่เลยนะครับ60คลิกเข้าไป ก็ไปดูว่านี่ครับใครเป็นคน assist ป้าคนทำประตูเรารู้อยู่แล้วเนี่ยรายชื่อที่ทำประตูนะครับใครเรารู้อยู่แล้วเราอยากจะดูคนที่ assist นะครับเพื่อจะมาทำสถิติด้วยว่านักเตะคนไหน assist บ่อยนี่ครับตัวนี้นะตัว G A นี่ครับมีไป1 assist ให้ไป1คะแนนปึ๊บโอเคมีใครอีก ไม่มี assist ไม่ได้ assist ทำประตูได้เอง โอ้นี่ครับลูกนี้ assist SPI เขาคือใครอยู่ไหนผมขอดูหน่อย SPIN อยู่ไหนเอ่ยลงท้ายด้วย OLA นี่ครับมี1 assist จัดไปครับก็ทำสถิติไว้ หมดแล้วผมก็ save save ไปเหมือนเดิม อิตาลี2ตา ลี2ประมาณนี้คือผมว่าทำครบให้มันครบทั้ง10คู่นะครับ10คู่เมื่อเสร็จแล้วนะครับนะเมื่อครบทั้ง10คู่แล้วเนี่ยผมก็จะเอาตารางตรงนี้ครับนะมาเรียงแล้วก็มาจัดดูว่า นักเตะคนไหนได้ลงสนามบ่อยนะครับนะตารางตัวนี้เห็นไหมฮะอิตาลี1ก็เอามาเทียบ อิตาลี2ก็คือเอามาเทียบทั้งหมด10ตารางแล้วก็มานั่งจดนะครับลงไล่ดูว่าในตำแหน่งผู้รักษาประตูมีใครบ้างคนนี้ประตูคนนี้ได้ลงไปกี่ครั้งใน10เกมหลังสุดตัวนี้ได้ลงไปกี่ครั้ง10เกมหลังสุดตัวนี้ได้ลงไปกี่ครั้ง10เกมหลังสุดใครคือนักเตะตัวหลักของทีมชาติอิตาลีใครเป็นผู้ยิงประตูได้บ่อยนะครับอย่างที่เห็นในตารางเนี่ยมอยซี่คีนเนี่ยยิง2แล้วเนี่ยอย่างนี้ก็ติ๊กเลยว่ามอยซี่คีนตำแหน่งกองหน้านะครับนะก็ติ๊กคะแนนให้ไปประมาณนี้ครบ10คู่แล้วก็จะมีกราฟเป็นตารางออกมาแล้วผมก็จะสรุปออกมาทำเป็นคลิปอีกทีนึงก็เลยมาสอบทำ สอบถามเพื่อนๆครับว่าถ้ามีเว็บไซต์ไหนที่มันประหยัดเวลาได้มากกว่านี้นะครับก็บอกผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะได้รู้ว่าข้อมูลสถิติที่ผมหามาเนี่ยหามาด้วยวิธีไหนก็คือวิธีตามภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผมมีครับนะก็เลยมาทำคลิปบล็อกสั้นๆบอกเพื่อนๆนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกๆ subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่อง Sanuk Di นะครับยังไงก็นะเป็นท่อน้ำเลี้ยงด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Sanuk Di นะครับติดตามได้เลยนะครับนะศึกยูโร 2020 นี้นะครับผมจะเตรียมการให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ